โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม mr.gullit นะครับผมโอเคแล้วสำหรับคลิปวันนี้เกมของ Roblox ครับเป็นแบบของ Blox Fruits อีกครั้งหนึ่งนะครับผมและวันนี้นะผมนะผมได้ทำการฟาร์ม Fox เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะไปจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการอาหาเกาะพวกซิเซนี่แล้วก็แลกของมาเรียบร้อยนะและวันนี้เดี๋ยวเรามาทำการ review สิ่งที่เรียกว่า Fox Lamp อันนี้กันดีกว่าทุกคนนะนี่เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับผมนะโอเคโดย fox lamp อันนี้นะผมจะมีทั้งหมดสอง skill ด้วยกันนะคือ skill Z กับ skill X นะครับผมนะ mastery ที่ปลดล็อกทั้งหมดก็คือ สามร้อยห้าสิบ นะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะว่า skill ของดาบเอ้ยเขาเรียกว่าดาบ Fox Lamp เนี่ยมันจะเจ๋งสักแค่ไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราทำการไปที่เกาะอ่าทากิ Outpost แล้วกันนะครับผมตรงนั้นมอนมันเลือดเยอะดีนะครับโอเคมาแล้วก็ stat ที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็น stat เน้นเน้นผลนะครับผมไม่ได้เน้นผลดาบนะครับเพราะเอาไปฟาร์มไม่ใช่อะไรโอเคถ้าไม่ฟาร์มแบบโดยใช้ stat ของดาบเลยแม่งฟาร์มขึ้นยากนะครับผมเล่นคนเดียวด้วยนะครับโอเคมาโดย skill ธรรมดาของมันก็จะตีแบบนี้นะอืมมันจะตีแบบนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเสียงเนี่ยเห็นไหมเสียงต่อยแบบระเบิดอะตุ้ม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 มันต่อยถังนะครับผมนี่นี่นี่มาต่อไปเรามาดู skill Z กันดีกว่านะครับผม skill Z เนี่ยเป็น skill ที่อาจจะกดชาร์จก็ได้จะกดเอ๊ะจะกดค้างก็ได้ไม่กดค้างก็ได้เหมือนกันนะครับผมปุ๊บกดไปปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะแต่เหมือนเอฟเฟกต์มันจะ bug หรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวจะลองแบบกดค้างดูดีกว่าตอนนี้แม่งนี่นี่กดค้างนะเอฟเฟกต์จะสวยมากพอเรากดปุ๊บมันก็จะชนแบบนี้เลยปุ้มสุดท้ายก็จะเบิดระเบิดแรงนิดนึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแบบไม่กดชาร์จใหม่มันก็เป็นเหมือนกันนะไม่ต่างกันมากนะผมว่าถ้าชาร์จมันจะดูแบบอลังการนิดนึงนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่ปุ๊บชาร์จอย่างนี้จะมีตัวอักษรอะไรไม่รู้เต็มไปด้วยนะปุ๊บถ้าอัพผลแล้วก็ใช้ item ที่มันเพิ่ม damage กับดาบผมว่าแม่งแรงแน่นอนนะทุกคนอาจจะสักห้าหกพันน่าจะได้นะผมว่านะโอเคมาต่อไป skill ที่สองเรานะ skill X นะครับผม skill X อันนี้มันก็อาจจะชาร์จก็ได้ไม่กดชาร์จก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันผลลัพธ์จะต่างกันนิดนึงนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็กดชาร์จจะดีกว่านะผมนะโอเคเรามากดแบบกดธรรมดาก่อนแล้วกันนะกดธรรมดาปุ๊บมันจะพุ่งไปเผาแล้วก็จะผลักกระเด็นออกไปนะครับผมถ้ากดแบบปล่อยนะแต่ถ้าเราจะใช้แบบชาร์จเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะดีกว่าเดิมนิดนึงเพราะมันจะเผาไหม้ด้วยนะครับผมโอเคสักครู่ตอน skill cooldown มันจะช้านิดนึงโอเคกดเผาแบบค้างเห็นไหมพอมันเผาแบบถึงจุดจุดหนึ่งใช่ไหมพอมันเผาหมดปุ๊บมันก็จะเข้าไปชนแล้วก็ทำให้กระเด็นอีกทีนะครับผมเรียกว่าคุ้มอ่ะดีมากด้วย skill มันสวยนะผมว่า สวยมากด้วย พยายามไหมไหม เผาเลย แล้วเผาแล้วก็เผาได้ตามเมาส์เลยนะ ตามเมาส์ได้เลย เรียกว่าดีมาก นี่ เดี๋ยวดูใหม่ดูดูใหม่เพราะว่าสมมติยังไม่ชัด <laughs> โอเค มันก็เผาไกลอยู่เหมือนกันนะผมว่า <coughs> โอเค เผา เห็นไหมเผาแบบแรงมาก พอเผาเสร็จมันก็พุ่งเข้าไปตีเลยนะครับผม กระเด็นไปไกลมากนะครับผมมา โอเคแล้วนะสับ skill ของดาบ Fox Lamp อันนี้มันก็มีแต่เพียงเท่านี้เท่านั้นก็ใครชอบก็ลองไปหาทำดูได้นะ โอกาสออกอยู่ที่มันอ่าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับหน้ากากของไอ้ฟ็อกซี่อันนี้เอ้ยไม่ใช่ฟ็อกซี่ชิซินี่เหมือนกันนะครับผม โอกาสเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบตรงนี้นะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ